และรายการวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงหัวข้อที่ว่าเราจะมาเรียนต่อที่ประเทศจีนดีไหมหรือว่าถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับก็คงจะเป็นว่า จะส่งน้องๆส่งลูกส่งหลานมาเรียนที่ประเทศจีนดีไหม เนื่องจากตอนนี้พี่เรียนภาษาจีนอยู่ที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งนะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็ขอเอามหาลัยแห่งนี้เป็นตัวแทนของนักเรียนไทยที่มาเรียนที่จีนละกันถ้างั้นเดี๋ยวรายการวันนี้ก็จะเป็นการพูดถึงว่าชีวิตทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำอาหารการกินหรือว่าห้องนอนจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันมาตามมาดูกัน ก่อนจะเข้าหอนะครับเราก็ต้องมีบัตรอ่ามาตรการรักษาความปลอดภัยของที่หอของเด็กต่างชาติเนี่ยก็ถือว่าทำได้อย่างดีมากมีบัตรนี้ก่อนแอซึ่งบัตรภาษาจีนเนี่ยเราเรียกว่าขา ขาเนาะทีนี้เนี่ยขาแปลว่าบัตร จะเข้าขึ้นหอใช่ไหมครับก็ใช้บัตรตืดเลย เริ่มที่ห้องน้ำก่อนละกันนะห้องน้ำภาษาจีนเราเรียกว่า เช่อสัวนะครับเช่อสัวแปลว่าห้องน้ำ ครับห้องน้ำก็ต้องมีบัตรบัตรที่สำคัญมากจะเข้าห้องน้ำห้องนอนทุกอย่างต้องใช้บัตรหมดเลย สมมุติว่าทำธุระเสร็จแล้วจะล้างมือเนาะก็ต้องเอาบัตรเสียบแปะเนาะ เออแล้วก็น้ำมันจะไหลออกมาก็ล้างนะครับเสร็จแล้วก็เอาออก สงสัยเขากลัวมีคนมาใช้น้ำเยอะ และนี้ก็อยู่ในห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำจริงๆเนาะก็คือไว้สำหรับปลดปัสสาวะอุจจาระนั่นเองนะครับบางทีเนี่ยเป็นห้องดนตรีเพราะว่าแต่ละห้องก็จะดูสิแต่ละห้องนะแต่ละห้องก็จะมีเสียงปุ๊บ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 นะครับเป็นเสียงดนตรีมากเลยตอนเช้า ทีนี้เราก็จะพาไปดูว่าส้วมเป็นยังไงเอออยากรู้กันใช่ป่ะว่าส้วมเป็นยังไงอ่ะมาดูกัน อ๋อนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับจะพาไปดูห้องนอนเนาะห้องนอนเป็นไงบ้างนะครับ ทางเดินข้างหลังเหมือนหนังเรื่องบุปผาราตรีเลยเนาะ ก่อนจะเข้าไปนะครับก็ต้องใช้บัตรก่อนอ่าแต่ถึงจะเข้าไปได้อ่ะเข้าไป พอดีรูเมทเป็นคนอเมริกานะครับอืมก็นี่ครับมาเข้ามาดูข้างในดีกว่า อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าน้องๆที่จะมาอยู่ที่นี่นะครับอยู่นานๆเนี่ยน้องเป็นคนที่เขาเรียกว่าปอดมีปัญหาหรือว่า ระบบทางเดินหายใจไม่ค่อยดีเนี่ยก็ต้องซื้อนี้เลยอันนี้เขาเรียกว่าเครื่องกรองอากาศนะครับเพิ่มความชื้นในอากาศอย่างที่เคยบอกไปข้างต้นว่าอากาศที่ปักกิ่งมันแห้งมากเนาะแล้วก็มีฝุ่นเต็มอากาศไปหมดเลยต้องใช้เครื่องนี้นะครับเครื่องกรองอากาศ ห้องน้ำแล้วห้องนอนแล้วไปดูกันดีกว่าว่าเราจะไปกินข้าวกันที่ไหน สำหรับคุณพ่อคุณแม่บางคนนะครับก็กังวลว่าน้องๆเนี่ยมารับประทานอาหารที่นี่แล้วจะถูกปากไหมเดี๋ยววันนี้พี่จะมาแนะนำกันว่าอาหารหลักๆที่เขากินกันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับอือ หรือปลานั่นเองแต่อันนี้เขาเอาปลาไปนึ่งเพราะฉะนั้นเราเรียกมันว่าเจิงอือ ซึ่งเจิงเนี่ยแปลว่านึ่งอือแปลว่าปลานั่นเอง จานที่สองนะครับก็มีเฉาช่ายหรือว่าผัดผัก เห็นตัวเฉาไหมครับตัวเฉามีไฟอยู่แปลว่าผัดนั่นเองใช่แปลว่าผักหรืออาหาร แล้วก็มีน้ำซุปแดจังกึมนะครับภาษาจีนเขาก็เรียกว่าทางนะครับทางเนาะ ชาจับเลี้ยงนั่นเองซึ่งมีสรรพคุณในการแก้ร้อนในเพราะว่าอากาศที่ปักกิ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะแห้งแล้วก็ทำให้เกิดร้อนในได้ง่ายกินอันนี้ทุกวันนะครับหรือว่ากินบ่อยๆก็ได้เนาะก็ทำให้เราเนี่ยไม่ไม่เป็นร้อนในได้ง่าย
有没有男朋友？
และข้างหลังพี่นะครับก็คือเป็นตึกเรียนนะครับที่ทุกวันเนี่ยพี่ก็ต้องมาเรียนที่นี่เนาะซึ่งตึกเรียนเนี่ยเราเรียกว่า เจี้ยวเฉียโหลเจี้ยวเฉียโหลนะครับทีนี้พี่ขอตัวไปเรียนก่อนละกันนะครับ สรุปแล้วนะครับชีวิตของนักเรียนต่างชาติที่อยู่ที่ประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่าหน่อยเนาะงั้นเดี๋ยวคราวหน้าเทปหน้าพี่จะพาไปดูว่านักเรียนจีนเขาอยู่เขาใช้ชีวิตห้องน้ำเขาเป็นยังไงเออจะดีกว่าเราหรือว่าจะแย่กว่าจริงๆแย่กว่าแหละนะครับเดี๋ยวเทปหน้าเราไปดูกันเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับก็ต้องขอไปตัวไปพักผ่อนก่อนละกันนะครับขอตัวไป睡觉นะครับขอตัวไป睡觉ก่อนละกันที่ประวันนอกนะครับบ๊ายบายอ่า อ่า โอเค